สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเด่นเลขเด็ดมาเลสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรค่ะก็จะเป็น 4 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรองที่ 2 บวกหลักหน่วยรองที่ 1 หลัก 10 รองที่ 3 บวกหลักร้อยรองที่ 3 หลักพันรองที่ 3 บวกหลักร้อยรองที่ 1 และหลักหน่วยรองที่ 3 บวกหลักพันรองที่ 2 ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็นำผลรางวัลใหญ่ 3 รางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้า มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 19คูณ95 ค่ะ เท่ากับ 1085 20คูณ49 ค่ะ เท่ากับ 980 หลักพันไม่มีก็ใส่เลข 0 ค่ะ 28คูณ31 ค่ะ เท่ากับ 868 หลักพันไม่มีก็ใส่เลข 0 เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้ก็จะได้เป็น 6 5 1 8 0 และ 9 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะก็จะได้เป็น0บวก5เท่ากับ5 6บวก8เท่ากับ14ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4ค่ะ0บวก0เท่ากับ0และ8บวก0เท่ากับ8ค่ะ เลขเด็ดที่ได้นะคะก็จะได้เป็น1085 0980 0980 0868 6651 5408 9641 และ 9518 ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีทั้งหมด 2 รางวัลใหญ่ๆนะคะที่เข้ากันเต็มๆค่ะ นั่นคือ 6651 ค่ะ และ 5408 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรต่องวดให้ก่อนออกในงวดที่ 22 มกราคม 2566 ค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 54คูณ8ค่ะ เท่ากับ 432 หลักพันไม่มีก็ใส่เลข0เลยค่ะ 33คูณ10 เท่ากับ 330 หลักพันไม่มีก็ใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ และ 65คูณ51 เท่ากับ 3315 เลขเดี่ยวที่ได้ก็จะได้เป็น 4 3 1 2 0 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะก็จะได้เป็น0บวก2เท่ากับ2 1บวก3เท่ากับ4 3บวก4เท่ากับ 7 และ5บวก0เท่ากับ 5 ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดในงวดที่ 22 มกราคม 2566 ที่เราจะจับเลขเด็ดคู่ชุดให้ ก็จะได้เป็น 0432 0330 3315 4312 1205 2475 1737 และ 5731 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย